ขอบคุณคุณนกยูงมากนะคะ เพิ่นอยู่จังหวัดอีหยังเก่ง
จังหวัดอะไรไม่รู้
เออ จังหวัดไม่รู้นะคะเพราะว่า
ตั้งแต่วันที่ 22เนาะ
เออโดนแล้วแต่กี้มันกะค่าสงกรานต์ไง สงกรานต์มาแล้วก็มาเรื่อยๆมันก็เพลียเพลียอีหยังเพลียสะสมเพลีย
อื
<laughs> ก็เลยเฮ็ดบ่ได้
ม
อันนี้ถือโอกาสวันนี้เลยนะคะ ทำให้กับคุณนกยูงนะคะ เพราะว่าเพิ่นโอนเงินมาแต่โดนแล้วอันเพิ่นขึ้นบ้านใหม่เพิ่นจะทำบุญสะสมบุญบารมีของเพิ่นนั่นล่ะ อันนี้คือแจก 20 ชุดนะคะ ขนมจีน 20 ชุดนะคะแต่ว่า
อีก 2ชุดแจกไปแล้ว
แจกไปแล้วแจกไปแล้วเพราะว่ารถน้ำแข็งเข้ามาก็เลยให้เขาก่อนไป
อืม ครับ
อันนี้ก็จะให้หลานไปก่อนแต่ผักทีหลังก็ได้เพราะว่าหลานสะใภ้เขาไม่เอาผักไง อันนี้ก็สิฝากหลานไปบ้านนนดินหอมนะคะ
อ่ะอวยพรคุณนกยูงก่อน
ขอให้คุณนกยูงจงประสบความสำเร็จ ในการงานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในชีวิตด้วยนะคะ ขึ้นบ้านใหม่ก็ให้ร่ำๆรวยๆนะคะ ให้ฝันดีๆเด้อถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่ 1นะคะ
ถูกหวยแล้วทำยังไงอีก
ถูกหวยแล้วก็ส่งให้แม่หอยใช้ด้วยนะคะ
<laughs> เหรอ เออขอบคุณคุณนกยูงนะครับเดี๋ยวจะเรียกใครมาเอาบ้างแม่
ขอบคุณคุณนกยูงมากนะคะ ก็ ย้ายนั่นแล้วบ่ได้จักเที่ย
อืม
อยู่พุ่นแล้วก็สิให้พ่อไปส่งเขาเพราะ
อืม
ว่าเป็นญาติกันไงเขาอยู่ไกลต้องให้พ่อไปส่ง
แต่ว่าวันนี้คือขนมจีนเป็นอะไรนะ
มันก็เป็นกระเป๋าดีนะคะ
เป็นกระเป๋อเลยนะ
มันเลิศนะให้เป็นกระเป๋าเลยนะคะ
เอ ออนุโมทนาสาธุกับคุณนกยูงเนาะ
ใช่ขอบคุณมากนะคะแล้วก็
จริงๆอ่ะตั้งแต่วันที่22เมษา
เพราะว่าเพิ่น คุณนกยูงเนี่ยจะทำบุญที่ไหนก็ได้แต่ว่าคุณนกยูงเนี่ยอยากจะสนับสนุนหรือว่าอยากจะ
ครับ
ช่วยแม่หอยอีกทางหนึ่งไงช่วยแม่หอยการขายอีกทางหนึ่งไง
โอเค ขอบคุณนะคะ
จ้ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
นะคะวันนี้2ชุดเนาะ
จ้ะอันนี้2ชุด
นี่นะครับได้แล้วอันนี้แล้วก็ยายอะไรแม่
2ชุด ยายหมาย
ยายมา
มันคนละหมายกับคนนั้นมันมี2หมาย
<laughs> คนสมัย
อันนั้นยายสมหมายอันนี้ยายหมายเฉยๆ
ยายหมายเฉย
อันนี้เป็นป้า ของแม่นี่เลย
ไปไหนมา
อันนี้เพราะว่ามี3คนอันนี้ของพ่อใหญ่แล้วก็ของเจ้าแล้วก็ของบักต้อม นะคะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าเพิ่นเฮ็ดงานนั่นเพิ่นขึ้นบ้านใหม่เพิ่นรวยหลายเพิ่นสร้างบ้านใหม่จ้าเพิ่นอันนี้ตะโดนแล้วล่ะไม่ใช่ไหม
เออร่ำรวยร่ำรวย
เพิ่นเอาส่งมาตะโดนแล้วเขาก็เฮ็ดย้อนหลังให้เพิ่น
ขอบคุณค่ะ
จ้า น้องติ๊บ น้องติ๊บ อีหน่ามาเอาขนมเส้นเร็ว มื้อนี้แจกขนมเส้น
สวัสดีครับคุณมอสเบลด้วย
มีกี่ชุดเหลือกี่ชุดบอกจะเรียกมาเอาได้
เดี๋ยว เหลือหลายอยู่
โอเค เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยน
เหลือหลายชุดอยู่ สัญญาณ เขาเรียก สัญญาณความรักไง
เออสัญญาณความรัก สวย เออสาวจะไปตีเทนนิสนะครับนี่
แต่ว่าต้องถอดตรงนี้ออกมันจึงจะตีเทนนิสได้นะ
อ๋อเออ
แต่ว่าเสื้อกันเปี้ยนก็สวยนะคะ
เสื้อกันอะไรนะ
เสื้อกันเปี้ยนค่ะ สวยลูกสาวทำมาให้โดยตรงนะคะ มีโลโก้ของแม่หอม
เออ ครับ
ขอให้ก้าวหน้าการงานขอให้รุ่งเรืองนะ
หันใจก่อนหันใจก่อน
เดี๋ยวเขายังไม่ให้เลย
ไอ้สามอัน
สามอันเตะ
ผู้ใดแน่
กับอีพ่อกับปีม
เอากับผู้ใดอีก
อ่าฮะ
กับอาฮะฮะไม่ใช่กับสามอันกับใครอ่ะ ของเปรมสองคนตี
เปม เปมผู้หนึ่ง
แล้วก็ใครอีก
เอาเปม
กับอีพ่อกับอีแม่
เออ
จ้า
เอาแม่อีแม่บอกท่านไปตี
โอ้ยวันอาทิตย์
โอ้ไอ้ยายหลอมยายหลอม
อ่ะสาม
แม่เปรมเนี่ยไปทำงานที่โรงแรมอยู่ที่กรุงเทพ
ชุด อ๋อเขากลับมาเหรอ
เออกลับมาแล้วนึกว่าแม่กลับไปแล้วอันนี้ของเปรมแล้วก็ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
โอ้ยการงานขอให้ก้าวหน้าการการขอให้รุ่งเรืองนะโอ้ยทุกวาดีมีจังหวะพี่น้องเขาอย่า
เออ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 ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ไหวพอสเป็นคนได้แหละพวกไหวพอส
ไว้พอแล้ว
นี่ไหม
จ้า
อันนี้ไม่ใช่สมเนี่ย
นี่ไม่ใช่สม
อันนี้ไม่ใช่ไม้อันนี้ไม่ใช่สม
จำให้ดีนะคะ
อันนี้ไม่ใช่สมเนี่ย
สองชุดพอดีเลย
หมดพอดีเลยเนี่ย
อุ้ยหมดพอดีเลย
เออหมดพอดีเลย
หมดพอดีเลยอันนี้พ่อใหญ่ใบ
นี่นะ
พ่อใหญ่ใบแล้วกินข้าวเซฟเนาะ
ครับสาธุ
กับไม่ใช่สม
นี่นางบ่มาติ
สาธุ
ไม่ใช่นะเราเฝ้าพ่อเฒ่าเรา
โอ้บ่มีหยังหลายเตี่ย
ออกโรงพยาบาลแล้วล่ะแล้วก็ต้องได้อยู่น้ำกัน
เอา เออแม่นอยู่ ในโรงพยาบาล จ้า
จ้าสวัสดีจ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เจริญเจริญเด้อ
คุณนกยูง
เออคุณนกยูง
ถูกปะ <laughs> แล้วมาซื้อสวยแต่
ซื้อมวนต่อคุณนกยูงนะคะ
ชื่อนกยูง
เพิ่นเฮ็ดบุญบ้านเพิ่นขึ้นบ้านใหม่เพิ่น
คุณนกยูงอันนี้นกอะไรนกอะไร
เพิ่นก็เลย นกกระเต็น
อันนี้นกอันนี้
นกแดดเดา
นกแดดเดา
<laughs>
อันนี้นกแดดเดาเลยจริง
เออสวยขอบคุณครั
จ้า
บ